กรณีที่ผู้เช่าซื้อไม่ต้องรับผิดชอบชำระค่าส่วนต่างค่าขายขาดทุนให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อหรือไฟแนนซ์จะต้องเป็นกรณีที่ผู้เช่าซื้อยังไม่ได้มีการค้างค่าง,งวดและค่าติดตามค่าทวงถามหรือหากมีการค้างค่างวดค่าติดตามค่าทวงถามแต่ผู้เช่าซื้อได้ชำระให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อก่อนได้รับหนังสือบอกเลิกสัญญาหรือก่อนครบกำหนดเวลาในหนังสือบอกเลิกสัญญาถูกต้องครบถ้วน ก่อนจะส่งมอบรถคืนให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อเพราะส่งไม่ไหวแม้ข้อเท็จจริงไฟแนนซ์ผู้ให้เช่าซื้อจะให้ผู้เช่าซื้อเซ็นเอกสารมอบรถโดยมีข้อความระบุว่าหากไฟแนนซ์ผู้ให้เช่าซื้อนำรถออกขายทออตลาดได้ราคาน้อยกว่ามูลนี้ส่วนที่ขาดอยู่ผู้เช่าซื้อจะต้องรับผิดชอบส่วนที่ขาดหรือไม่ก็ตามย่อมถือว่าเป็นการส่งมอบทรัพย์ที่เช่าซื้อคืนก่อนผิดนัด ผู้เช่าซื้อไม่ต้องรับผิดในค่าขาดราคาหรือค่าส่วนต่างจากการขายทอดตลาดกรณีนี้หากยังมีการฟ้องเรียกค่าเสียหายมาอยู่อีกผู้เช่าซื้อก็ต้องยื่นคำให้การต่อสู้คดีเพื่อให้ศาลพิพากษายกฟ้องอ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่5239องทับ6561ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศโดยทีมทนายความชปท ให้คำปรึกษาดูจะยัิดมิตรไม่คิดค่าใช้จ่ายโทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น0892142456 0837395555 0655312999หากชอบช่วยกดไลค์หากใช่ให้กดแชร์หากอยู่แคร์ต้องกดติดตามขอบคุณค่ะ